เกาะแห่งหนึ่งอันห่างไกล การตายต่อเนื่องเป็นปริศนา ความสยองแบบสุดขีดกำลังจะอุบัติขึ้น ทุกคนครับ สัปดาห์นี้มีภาพยนตร์หนังสยองขวัญเรื่องใหม่ ส่งตรงจากญี่ปุ่นให้ได้รับชมกัน และนี่คือ หก เรื่องควรรู้ก่อนไปดู Emerson เกาะผีดุ ข้อที่ หนึ่ง นี่เป็นหนังสยองขวัญจากญี่ปุ่นของผู้ให้กำเนิดจูออน ต้นกำเนิดจักรวาลผีดุทาคาชิ ชิมิสุ ข้อที่ สอง เรื่องนี้จะพูดถึงเกาะคิไคจิมะ ซึ่งเป็นเกาะที่มีอยู่จริง ในจังหวัดคาโกจิมะ บรรยากาศดีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะมาก แต่ในเรื่องนี้จะทำให้คุณเห็นอีกมุมในด้านมืดของเกาะนี้ ข้อที่ สาม หนังผีเรื่องนี้เชื่อมระหว่างวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์ เป็นความสยองที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซ่อนอยู่ในขอบเขตระหว่างโลกแห่งความเป็นจริง และโลกแห่ง วี อาร์ ข้อที่ สี่ เรื่องนี้เป็นสไตล์ของผู้กำกับคือเล่นกับตำนานเมือง เรื่องนี้เข้าไปแตะความเชื่อสู่ประตูภพภูมิเสาโทริอิ ดินแดนของเทพเจ้า ข้อที่ ห้า ภาพยนตร์เรื่องนี้มีความยาว หนึ่งร้อยสิบ นาที หรือ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาที